โอ้ยอยู่ในน้ำโอ้โหน้ำมันช่างเหม็นเหลือเกินอ่ะ ฉันจะพานายกลับบ้านให้ได้โอ้โหต่อไปเราจะเจอกับแสงเลเซอร์นะครับ โอ้โหมันจะตัดผ่านทำให้ฉันกลายเป็นแมวย่างไหมเนี่ยฮะเจ้าอ้วน ฉันจะกลายเป็นไก่ย่าง5ดาวไหม โห นี่มันอะไรเนี่ยโรงอาหารอย่างนั้นเหรอแต่โรงอาหารมันมีตะไคร่น้ำอย่างนั้นเหรอ ติดโอ้โหรู้สึกว่าตะไคร่น้ำพวกนี้นี่มันจะหนืดมากเลยนะเนี่ยมันต้องเป็นขี้มูกแมลงสาบแน่นอนเลยอะนะ อาจจะเอาเฮ้ยมีฟักทอง1อัน อาจจะเฮ้ยโอ้โหโอ้สวัสดีครับพี่ผี เฮ้ยไม่ได้ ฉันเหลืออีกแค่นิดเดียวฉันจะผ่านแล้วไอ้ดิ ขี้มูกแมลงสาบนี่มันเหนียวหนืดจริงๆเลยใครเอาสลามมาเทตรงนี้เนี่ยฮะ โอ้โหไปทางไหนดีวะ ต่อมาก็จะกระโดด เราผ่านโต๊ะไปดีไหมไม่เอาดีกว่าเราจะมาเลาะขอบตรงนี้กันนะครับเร็ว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 เดี๋ยวเจ้าผีตัวสีขาวน่ะมันเดินตามมา ฮะจึ๊บอ่ะเฮ้ยฮ่าเราหนีออกจากเจ้าผีปากโบกันตัวนั้นออกมาแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเราต้องไปล่อไอ้ตำรวจหัวไซเรนมาใช่ไหม อยู่ไหนวะเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยทำไมมันแหลกจังเลย ต้องรีบกดมาเร็วเจ้าหัวไซเรนอาจารย์ในที่สุดเราก็กำจัด ตำรวจหัวไซเรนได้แล้วนะครับอ้าว นึกว่าจะเดินผ่านไปแบบปิกาจูไม่ใช่เหรอเนี่ย นึกว่าเราจะเดินผ่านไฟฟ้าได้โอ้โห นี่มันรถไฟใต้ดินนี่นะเราต้องสับสวิตช์ตรงนี้สินะดึงคันโยกสิสวิตช์อะไรเรา เดี๋ยวนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าเราต้องขับรถไฟไปเองอะเอาจริงดิ คือผมต้องขับรถไฟไปเองเหรอเนี่ยโอ้โห นี่ฉันขับรถไฟเป็นได้เหรอเนี่ยฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยโอ้โห สุดยอดไปเลย แล้วฉันต้องใช้เวลาเดินทางไปประมาณกี่นาทีแล้วนี้ โอ้โหรู้สึกว่าข้างนอกดูจะมืดมนมากเลยนะเนี่ยโอ้ โหนี่ฉันมาหลงในป่าเลยอย่างนั้นเหรอว่าแต่ เรากลับบ้านถูกได้ไงวะคือได้ข่าวว่าเราโดนลักพาตัวมาที่นี่นะ แล้วเรากลับบ้านถูกได้ไงอะเอ๊ะแปลก สงสัยเหมือนกันนะ เราเอ้ยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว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 เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวรถไฟตกราง เดี๋ยวฉันลงมาในน้ำได้ไงเนี่ยโอ้โหโหน้ำก็พัดเราไป โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับทุกคน คือรถไฟเราตกลงมาจากภูเขาแล้วก็ พัดเข้าฝั่งถูกน้ำพัดเข้าฝั่งโอเคโอ้โหเศษซากรถไฟช่าง อเนจอนาถมากเลยนะครับ โอเคเราจะต้องหาทางกลับบ้านของเรานะครับ ซึ่งโอ้โหมีสนามเด็กเล่นตรงนี้เลยเหรอเนี่ยหวัดดีพี่เป็ด อันนี้คืออะไรเนี่ย เอ้ย เฮ้ย มีม้ากระดกเลยทุกคน เล่นได้ไหม กดนั่งได้ไหมเฮ้ย นั่งได้ด้วย เฮ้ย ม้ากระดกนั่งได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้ เฮ้ย เล่นได้ด้วย โอเคเลยเรา โอ้โห โค้กนี่มันอร่อยสุดๆไปเลยนะเนี่ยงำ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 เฮ้ย สุดยอดไปเลยอ่ะ เฮ้ย นี่ ถึงแล้วนะ กลับบ้านได้แล้วนายน่ะ โอเค ขอบคุณมากครับที่มาส่ง คุณลุงนี่ใจดีจริง ๆ เลยนะครับ โอ้โห มีคนรีบมาขึ้นเรือใหญ่เลยนะ ว่าแต่โรงแรมที่เจ้าเจสนัดฉันมันอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวลองถามคนแถวนี้ดูแล้วกัน เดินหาไอ้เจสสักนิดนึง โอ้โห น้ำทะเลสวยชะมัดเลย น่าลงไปว่ายชะมัดเลยอะนะ โอ้โห โอ้อร่อยจังเลยอะสเต็กก็น่ากินยำยำยำโอ้โห ฮอทดอกก็น่ากินนะยำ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 โอ้โห ไอติมก็น่ากินน่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะเจส ขอบคุณมากเลยนะที่นายเลี้ยงฉันน่ะ น้ำก็อร่อยสุดๆไปเลยอ่ะ very good จริงๆเลยนะเจส ขอบคุณนายมากเลยนะที่นาย
นายรู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงนายขนาดไหนอะตั้งแต่นายหายไปอะฉันแทบนอนไม่หลับเลยนะ ฉันน่าจะรีบไปรับนายที่สนามบินนะฉันไม่น่าปล่อยนายไว้คนเดียวเลยอะฉันไม่น่าเผลอหลับเลย ฉันขอโทษจริงๆนะ ฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ฉันจะไม่เผลอหลับอีกแล้ว ฉันขอโทษ